แล้วเราไม่ต้องไปปราบโจรเองนะ แต่เราจะไปตามเจ้าหน้าที่ในแต่ละพื้นที่มาปราบโจร ถ้าไม่ปราบโจรมึงโดนกูเล่นแน่ วันนี้เจ้าหน้าที่สันหลังยาวมีเวลาตั้งด่าน แต่ไม่มีเวลาจับโจร ได้ยังไงอ่ะนี่การตั้งด่านคุณกำลังทำลายการท่องเที่ยวทำลายเศรษฐกิจ ผู้คนเดินทางไม่สะดวกไอ้เมืองร้อยด่านมึงระวังให้ดีนะ ไอ้เมืองร้อยด่านนะกูเตือนไว้เลยนะ ถ้ามึงตั้งด่านเยอะขนาดนี้เดี๋ยวกูจะไปขอดูสถิติ นะครับการจับกุม
นะทุกคนมีน้องทุกคนมีศักดิ์ศรีเขาจะยศอะไรก็ช่างคุณต้องให้เกียรติเขา
นี่ใจเย็นผู้กอง ผู้กอง ผู้กองขณะผู้กองคุยกับผมเนี่ย
นะเขาเป็นตำรวจเขาเป็นข้าราชการนะ
ใจเย็นเราคุยกันดีๆใจเย็น
เขาแต่งชุดของในรัชกาลที่4นะพระราชทานมาให้
ใช้เหตุผล เราใจเย็นเราคุยด้วยเหตุผล
นะ
เพื่ออะไรครับเพื่อจะ ช่วยกันสอดส่องและไม่ยอมให้มีการทำผิดกฎหมายครับ แล้วเราไม่ต้องไปปราบโจรเองนะ แต่เราจะไปตามเจ้าหน้าที่ในแต่ละพื้นที่มาปราบโจร ถ้าไม่ปราบโจรมึงโดนกูเล่นแน่ วันนี้เจ้าหน้าที่สันหลังยาวมีเวลาตั้งด่าน แต่ไม่มีเวลาจับโจร ได้ยังไงอ่ะ วันนี้การตั้งด่านคุณกำลังทำลายการท่องเที่ยวทำลายเศรษฐกิจ ผู้คนเดินทางไม่สะดวก เห็นไหม อันนี้ต่างหากนะครับที่เราจะต้องเริ่มแก้ไข นะไอ้จังหวัดร้อยเมืองร้อยด่านมึงระวังให้ดีนะ ไอ้เมืองร้อยด่านนะกูเตือนไว้เลยนะ ถ้ามึงตั้งด่านเยอะขนาดนี้เดี๋ยวกูจะไปขอดูสถิติ นะครับการจับกุม นะครับว่าสน.เนี่ยทำคดีอะไรมั่งถ้ามีแต่คดีจราจร กูจะขอดูรายรับรายจ่ายนะ ดังนั้นหยุดได้แล้วนะไอ้จังหวัดเมืองร้อยด่านเนี่ย ชาวบ้านร้องเรียนมาเยอะที่สุดคือเรื่องด่าน และนโยบายของพรรคผมคือปฏิรูปตำรวจ ไปจับโจร ถ้ามึงยังเป็นเมืองร้อยด่านอยู่นะเดี๋ยวกูไปขอดูสถิติอาชญากรรมในจังหวัด ใช่ไหมถ้ามีแต่โอ้โหจับแต่จราจร คดีจบหมดเลยคดีจราจรนี่จบหมดเลยครับแต่คดีอาชญากรรมไม่จบเนี่ยมึงระวังจะเดือดร้อนนะ ไม่ไหวแล้วครับ พวกคุณกำลังทำลายเศรษฐกิจพรรคผมชื่อพรรคเศรษฐกิจ วันนี้ให้เวลาเขาก่อนพวกเรา เริ่ม นะวันนี้ถ้าเกิดคุณอยู่เนี่ยคุณไปเตรียมถ่ายรูปด่านไว้ได้เลย ตั้งกี่โมงเลิกกี่โมงกี่จุด ส่งเข้ามาครับ คุณมีเวลาตั้งด่านกันทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่มีเวลาตามจับโจร มันได้ยังไงอะครับ เห็นไหม วันนี้นะ คุณต้องการแค่ส่วนแบ่งจากค่าปรับเหรอ และใบเสร็จที่ออกมาเนี่ย ใบเสร็จจริงหรือปลอมวะ การออกค่าปรับเนี่ยนะ คุณต้องใช้ร้อยเวรนะ ไม่ใช่ใช้จ่า มานั่งเขียนใบสั่งนะ จะต้องมีพนักงานสอบสวนประจำด่านนะ ถ้ามึงจะตั้งด่านจับปรับใครเนี่ยต้องมีพนักงานสอบสวน ไม่ใช่แม่งให้ จ่าในสิบจับแล้วก็ปรับเอาใบขับขี่ไปส่งให้โต๊ะก็เขียนออกใบเสร็จเก็บเงินลงเป็นตะกร้าเป็นตะเข่งมึงระวังให้ดีถ้าเจอกูเดือดร้อนแน่ อยากให้ผมแก้ปัญหาไหมครับ เนี่ยเรื่องแบบเนี้ย ไม่เคยมีผู้หลักผู้ใหญ่บ้านนี้เมืองนี้ให้ความสนใจหรอกครับ แกล้งมองไม่เห็นอีกต่างหาก ทั้งที่มันคือปัญหาพื้นฐานของสังคมไทย อยากให้ผมแก้ไหมครับ ถ้าอยากให้ผมแก้ต้องทำยังไงครับ ผมอยากทำเรื่องแบบนี้แหละครับ ผมว่าเรื่องแบบนี้จะทำให้สังคมไทยดีขึ้นแน่นอน ลดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ถ้าชอบ คุณรู้นี่นะครับว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหม วันนี้ ผมจะลงไปด่านก็เมื่อคุณในฐานะเจ้าถิ่น จะต้องช่วยผมปราบด่าน ผมจะไปสอนให้คุณปราบด่าน แต่ไม่ใช่คุณมาตามผมไปปราบด่านนะ
แล้วคดีมันเป็นไปในเรื่องของการ
วันนี้ผมทนไม่ไหวแล้ว กับพฤติกรรมของตำรวจ แล้วผมจะรอผบ.ตร.นะครับ ไม่มีทางครับ ผมยังไม่เคยมีผบ.ตร.คนไหนที่กล้าแตะต้องผลประโยชน์ของลูกน้องตัวเอง วันนี้เราต้องเปลี่ยนเรื่องนี้ อันนี้คือนโยบายพี่รังสีเลยว่า เราจะต้อง มองความทุกข์ประชาชน ไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่รัฐ นำมองประชาชนเป็นแหล่งผลประโยชน์